สวัสดีค่ะทุกคน
ก็ไปที่ปิดทองนะ
วันนี้นะคะแม่จ๊ะพามามูนะคะ
บูชาพระรัตนตรัยนะครับเสร็จแล้วท่านก็ปิดทองนะครับ
อีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ศรีราชา
เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับโปรเงินโปรทองเงินโปรทองกระบาท
วัดนี้นะคะคือวัดต้นมะม่วง ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ
เรา
หลายๆ คนมาที่นี่ก็
ได้บุญพ่อแม่ให้
มีโชคมีลาภกลับไปนะคะ
เราก็ได้บุญด้วยนะครับโปรเงินโปรทองอย่าลืมนะ
วันนี้นะคะแม่จ๊ะก็ไม่พลาดค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้าไปไหว้ปู่กันนะคะ
ทองเงินน้อยนะน้อยหรือจะทำบุญตาม กำลังศรัทธาของ
แล้วก็ไปชมสถานที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ
ทางวัดได้นะท่านใดอยากจะทำบุญกองทุนสังฆทาน
ว่างดงามแค่ไหนนะคะ ขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆตามกันมาเลยค่ะ
เป็น กองทุนผ้าไตรนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถวายสังฆทานนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดขอพรเหมือนกันนะคะกับเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 นะคะ สวยงามอลังการมากเลยค่ะ
นะครับ ศิษย์มีครูมีอาจารย์นะครับ รับรองเจิมแล้วเงินทองไหลเข้ามา เงินไหลกองทองไหลมาเป็นเทวดาบนสวรรค์เป็นคุณเป็นเศษเป็นเศษมาแต่ไกล
ตรงนี้คือจุดชุดบูชาครูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำบุญตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ปู่เวสกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมาไหว้พระพุทธรูปก่อนนะคะ เราบูชาพระพุทธโสธรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเขียนขอพรค่ะ วิธีการเราก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ก็เขียนขอปู่ไปตรงๆเลยค่ะ ยาวมากๆเลยค่ะ เป็นผ้าริบบิ้นที่ยาวมากๆ ขอพรได้จุใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่ด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเรามาสวดมนต์ขอพรปู่กันนะคะ ในระหว่างที่แม่จ๊ะนั่งสวดนี่นะคะแม่จ๊ะก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ สวดเสียงดังเลยค่ะพ่อปู่เวทนะคะ องค์งดงามมากๆเลยค่ะ ปู่เวสสุวรรณเจ้าทรัพย์นะคะ กล่าวคำอธิษฐานเสร็จนะคะ ก็เอาดอกไม้ไปวาง แล้วเราก็เอาน้ำแดงไปถวาย แล้วก็เอาพวงมาลัยนะคะ ไปคล้องเอาไว้ให้ปู่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้นะคะ สวดมนต์ขอพรกับพญาปุริศาสกันนะคะ พอเราสวดมนต์ขอพรเสร็จนะคะ แม่จ๋าก็จะไปกระซิบข้างๆหูของพญาปุริศาสค่ะ ขอพรนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะ ให้ช่วยบอกปู่เวทด้วยค่ะ องค์นี้นะคะก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์ประธานพรค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าไปวนฝานะคะ ที่เท้าของปู่นะคะ ให้โชคดีมีทรัพย์เข้ากระเป๋าไม่ขาดสายนะคะ เข้าแล้วห้ามออกนะ เราก็จะทำการวนกระเป๋านะคะทั้งหมด3รอบค่ะ ในระหว่างที่วนนี่นะคะ เราอธิษฐานค่ะ ขอให้มีเงินเข้ามาเยอะๆนะคะ มีเงินมีทองมีทรัพย์ค่ะ โชคดีปังๆค่ะ
ปิดทองที่ทางด้านนี้นะคะก็ขอ
เรามาผูกริบบิ้นขอโชคลาภกับปู่กันนะคะ
สักการะไหว้ พญาบุญ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอากลับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในคราวหน้านะคะ
แล้วนิดนึงนะ ดอกไม้ธูปเทียนทอง นะครับเสร็จแล้วก็ไหว้ปิดทองนะครับปิดทองมา
เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เราจะมาล้วงไข่กันก่อนนะคะ เราขอปู่ไว้นะคะ
เรื่อยๆนะครับลงมา
ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงแม่จ๊ะสายมูเลยค่ะ เรามาล้วงไข่กันค่ะ
บัวทองเปลี่ยนนะครับตามบุญบรรจุต่างๆนะครับ ถวายบัตรเราก็ถวายสังฆทานนะครับกองบุญผ้าไตรนะครับเราบุญแล้วนะครับเราทำตามศรัทธาของเรา
ไปไหนอะจุดประทัดเถอะถ้าเรา
ตีอีกทีนึง
ต้นเลยนะครับ
จุดเองเลยนะ
9 ทีดิ
แหวนข้ามคืนอย่าลืมนะครับช่วงเย็นๆนะครับตู้เย็น
4
ประทัด 3,000
นะครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดที่เจิมหน้าผากนะคะ บางคนนะคะก็นำกระเป๋านะคะ เอามาเจิมค่ะ โทรศัพท์ก็มีค่ะ ตอนนี้เราก็มารับพรเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราทำบุญนะคะ หยอดตู้ไปค่ะ หลวงพ่อก็เลยให้เลือกพระไป1องค์ค่ะ ทีเนี้ยแม่จ๊ะก็เลือกสีเขียวค่ะ ตรงกับวันเกิดค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะแม่จ๊ะก็จบภารกิจเพียงเท่านี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นปู่เวสสุวรรณนะคะ เจ้าทรัพย์กับปู่เวสสุวรรณประทานพรค่ะ หากใครนะคะที่ยังไม่เคยมาก็แวะมาขอพรปู่กันนะคะ ห้ามพลาดนะคะที่นี่มีความปังรออยู่ค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆไปพร้อมกันนะคะแม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ แล้วคลิปนี้แม่จ๊ะพามูนะคะ ก็ขอ bye bye เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
และแล้วความปังก็บังเกิดค่ะ ปู่เมตตานะคะ ให้โชคให้ลาภจริงๆค่ะ เราก็กลับมานะคะมาจุดประทัดให้ปู่ค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยจุดประทัดให้เรานะคะ
นะครับนะอยากให้ท่านมีส่วนร่วมอยากจะให้เป็นการเปลี่ยนมุงหลังคาใหม่เลยนะครับนะท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะมาไตรก่อนนะครับนะ
และเจ้าหน้าที่นะคะก็แกะหางประทัดให้เราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปกันนะคะ
มาอีกแล้ว20 บาทพระป่าลอยฟ้านะครับนะเชิญได้เลยแลกได้เลยนะครับนะ สาธุชนนะครับ
วันนี้ขออนุญาตถูกหวย
มา 2รอบติดๆกันเลยค่ะ
เพราะอยากเป็นคนสวยและ